ใช่ลูกโกอ๋อลูกสาวโกเชิญนั่งค่ะโกเชิญนั่งค่ะ
ถ่าย
อย่างนี้เหรอประตูพออย่างนี้เหรอ
เจ้าสาวครับจบอันนี้ทองแดงนะคะ
วันนี้ท่องสคริปต์มาอย่างดีนะ
อันนี้ขอให้เจ้าบ่าวค่ะไปรับเจ้าสาวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
สวย คนสวยมาแล้ว สวยมาแล้ว
เข้าไปถ่าย
เข้าเข้าไปข้างในเชิญค่ะเชิญข้างในค่ะเชิญข้างในค่ะเชิญ
อ่ะคุณพ่อเดี๋ยวไปสิโอ้ย
ผ่านแล้วล่ะ
ผ่านแล้ว ประตูใจดีค่ะประตูใจดี
ไม่ต้องถืออันนี้ลงไปใช่ไหม
ถือด้วย
เนี่ย
ถือออกไปเลย
เจ้าบ่าวจะรับเจ้าสาวไปดูแลดีๆนะ
เอออาม่าไป
ให้
ฝาก
ยาวตลอดไปนะ
เออ
ยาวเหมือนแม่น้ำรวยๆเหมือนอะไรใบหยกไป
ไม่มีกล้องถ่าย
จริงๆยืนยืนตรงนี้จะสวยกว่า ใช่
ไม่มีกล้องถ่ายภาพนิ่งเลย
เขาจะมือเจ้าสาว
เออเจ้าบ่าวจะเดิน มารับมารับเจ้าสาวก็ต้องจูงเจ้าสาวไปด้วยเชิญครับเชิญ
เออเคยเห็นไหมตากล้องต้องนำหน้า
เดินเลยครับเชิญเลยครับไม่เป็นไรครับถ่ายรูป
อยู่ตรงบันไดก่อนแป๊บนึง อยู่ตรง
เอ้าคุณพ่อคุณแม่เดินไปส่งคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่
แม่ลง
ไม่ไม่ตากล้องต้องนำหน้า
ไปไป มาปวดขา
ฮะ
ปวดขา
อืม
ลงมาไม่ได้อยู่ข้างหลังเราเอา
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ยโดนบักจุดจุดเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ยโดนบักจุดจุดเดี๋ยว
เดี๋ยวให้ปัด
เสียงจุดทูบเลยเสียง
หืม
เสียงจุดทูบ
เดี๋ยวปั้นคุยกับเก๋อยู่
มันจะหลุด
ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนจะได้รู้ว่าเป็นสิ่งนั้น
คนละห้าใช่ไหมมา
อ่า คนละห้า
แล้วเดี๋ยว
หน้าบ้าน
เผื่อจุดเหลือหน้าบ้าน
มันไม่จุดทีเดียว ไม่จุดทีเดียว
แล้วแล้วแล้วมีไหว้อากงไหม
ฮะ
ไหว้อากงอ่ะ
โอ้ไม่ต้องค่ะ
เหรอ เพราะไหนเขาแต่งแล้วก็บอก
เออง่าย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 
อีกอัน
คือก็เอา ไอ้หน่อยไปนั่งตรงนี้ให้ ให้ สองคน อ่ะ คุณช่วยไปเอาไปปักให้ปักให้
รวมกันเลขสองอันเดี๋ยวไปไหว้มึงซิงไหว้ยัง
ไม่แล้วค่ะไม่แล้วค่ะ
ยิ้มก็หน่อยมานั่งนี้ให้สวมตรงทุก
ข้างหน้าต้องไปปักก่อน
ไม่ไม่
ไม่เอาตรงนี้ก่อน
วางข้างๆนี่ได้ วางวางข้างหน้า
ติดขอลูกสาวกับ ปามา ครับ ปากับมา ให้ลูกสาวกับลูกเขย ไปร่ำอะไร
วันนี้ตื้นตันมากแล้วไม่เคยร้องไห้แต่วันนี้รู้สึกแบบเออลูกสาวมาคนเดียวมามีลูกสาวคนเดียวลูกชายสองคนเดียว ยกน้องแนนอ่ะให้มินเป็นผู้ดูแลนะตลอดชีวิตนะ ทับไปแล้วไม่รับคืน ดูแลให้ดีที่สุดนะเพราะว่ามาเป็นคนที่รักลูก แต่ไม่ไม่เคยตามใจในสิ่งที่ไม่ดีแต่ตามใจในสิ่งที่เขาทำนะคะ วันนี้ถือว่าปลื้มใจมากว่ามีคนมาดูแลน้องแนนแล้ว อยากให้วินน่ะรักแนน ทุกอย่างต้องอภัยให้กัน แล้วก็คิดบวก อย่าคิดลบ นะ นี่ มีปากเสียงนิดนึงก็ขอให้มันผ่านไป แล้วก็ไม่ย้ำคิดย้ำทำนะ วันนี้เป็นวันที่ดีมากเลยมาก็ดีใจด้วยนะ ก็อยากยกยกลูกสาวให้วินดูแลนะ
พูด
พูดไม่เก่งแน่เลย
ป้าพูดไม่เก่งป้าพูดไม่เก่ง
ยกมือให้ จูงมือขึ้นลูกสาวขึ้นเลย
เออเออจุงจุงขึ้นสองคนเออ
พูดให้มาพูดคนเดียวก็พอ
อ่ะอ่ะเจ็บปึง
เขากินนิดหน่อย
เออกินข้าวเป็นพิธี
กินข้าวก่อนแล้วค่อยกินบัวลอยกัน
กิน กินนิดนิดกินไม่ต้องอิ่ม ก็อิ่มแล้ว
ถ้าหิวถ้าหิวก็กินเลย เออ
แบบเดี๋ยวอย่าเดี๋ยวเอา
มาต้องเราต้องทำทุกอย่างไป
ก็กินทุกอย่าง
เออให้เดี๋ยวหัวจะดู
ทำเยอะ
ถ้าหิวก็กินเยอะๆก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่ต้องเขิน ไม่ต้องเขิน
ปกติเลย
เมื่อกี้ได้ยินเสียงที่ปัดตอน
คนบอก ผมนะ ไม่ข้ามไหม
กินแจกอ่างเปาอย่าง ฮะ แจกอ่างเปา แจกด้วยเหรอ
วันนั้นน้องบอกว่าใจดี ใจมา
คือบอกมาเลยเข้ามาไก่ หิวหรือว่า
กินอิ่มไปแล้ว
ไม่ต้องกินให้หมด ไม่ต้องกินให้หมดข้าว
กินกินให้อิ่ม
เอากระดาษไปไว้ตรงนู้นน่ะ เอ้ย กระดาษที่ แกะเอาไว้กล่องนึง แล้วยกทั้งกล่องเลย
น้องมีด้วยค่ะ
ไม่เอาตรงนู้นกล่องนู้น
ค่ากับของนะครับ
เลยนะคะ ค่ะ บัวลอยหน่อย
ต้องกินไข่
มาไข่ต้องกินหมดเลยเหรอหรือว่าไงอ่ะ
ไม่ต้องหมดก็ได้
กัดนิดนึงก็ได้อ่ะ
เออ
กัดนิดนึง
ไม่ก็ต้องไปกินที่โรงแรมเหรอบัวลอย
ที่บ้านนิดนึงใช่ไหมคะ
ทำได้
อร่อยไหมคะ
ทำแล้วอร่อย
ทำก็อร่อยเลยอยากกินหมดเลยใช่ไหม
กินไปแล้ว
หยิบมีกิ๊บลำหยิบมาไว้
ไม่เป็นไรมาเดี๋ยวขึ้นรถก็ขึ้นหมด
มันจะไม่ร่วน
กินเลยค่ะบัวลอยอร่อยค่ะ
ไข่ที่มันต้องกิน
เสิร์ฟ
ไม่
เสิร์ฟน้ำชาบัวลอย
เขาห้ามตักกินทั้งฟอง
กิน
ใช่
อ่าครับ
จริงๆที่อยู่
กินกินก่อนจริง กินเลยน้องฟองมันลูกเล็กไหมหรอ
เบอร์สี่ไข่ไข่เบอร์สี่
ถ่ายรูปนิ่งหน่อยนะ
กินได้หน้าอุ้ย
กินเป็นพิธีนิดนึงกินนิดนึง
ข้าวไม่เอา
แปดแปดไม่ถึง บัวลอยพอไหม
บอก
เจ๋เลย
นี่ไป
คือเหมือน
น้ำชาด้วย น้ำชาด้วยไป
มา
นะ
มันต้องมองถึงสอบไปหรือเปล่า
อะไร
สินสอด
ไม่ตาย
สินสอด
มองหาถึงต้อง
เมื่อกี้ทำไมไม่มอบสินสอดให้มาเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนั่งตรงนั้น
ไม่เดี๋ยว
ไม่เลย
บีบแป๊บเดียวบีบแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ขึ้นรถ
กินน้ำด้วยน้ำ
เฮงๆรวยๆนะคะเฮงๆรวยๆกินนิดนึง
เรียบร้อยแล้ว
อะไร
ได้ได้ออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวรถออกเลย
เขามี
ดูประตูให้รถออก
มี
กลัวเบียด
เอาวินเขามีพานสินสอดมาให้ด้วยไงมะก็เลยเดี๋ยววินก็จะให้สินสอดมาแล้วเดี๋ยวจะถึงไปตอนช่วงประมาณเที่ยงเที่ยง
เบียดเข้า
ไป
ไปทำที่โรงเรียนใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวยกสินสอดเอาจะให้สินยกสินสอดมาไว้ที่บ้านหรือจะนั่ง
เออ
แล้วก็ให้
ถูกแดงมาที่
หน่อยมา
เออ
ไหนดี ตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ออกดูรถหน้ารถ
ตรงนี้ก็ได้
ได้หมดตรงนั้นก็ได้
ไปรับไปรับสินสอด
ตรงนั้นก็ได้ตรงนั้นก็ได้ค่ะ
ไปนั่งรับสินสอดเขาเขานั่งสินสอด
ไอ้รถนี่ถอยออกไป
ถ่ายรูปถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้
ถอยไปข้างนอกได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บเดียว
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
รถมันถอยไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถ่ายรูปตรงนี้ก่อน
เหรอ
เดี๋ยวนั่งตรงนี้
ใส่ยกมือ
ดูยกยก
เออเอาไป
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
อาโกนั่ง นั่ง
เจ๊
มันแคบนิดนึงเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขยับ ปาดปาดมาขยับเก้าอี้ไปถอยไปนิดนึง
นี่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 ด้วย
อ่ะ เออน้อยน้อย
มาเนี่ย ให้มา
มามามานั่งมานั่ง ถอยไปอีกถอยไปอีก ถอยหลัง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  มามานั่ง
ถอยออกไปข้างนอก
รู้แล้วมา รู้แล้ว
มามามานั่งเออ
นั่งคนเดียว
นั่งไม่ให้นั่ง
นั่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้มา
ค่ะ
เออให้มานั่งด้วย
น้อยน้อย
นั่งตรงกลางเลย มานั่งตรงกลาง
ค่ะน้อยมานั่งนี่
เออ
เรียนกล้อง
ลูกสาวนะวันนี้เอาสินสอดมา เออ สินสอดมา ให้ป้าให้มานะประจำนะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ใส่มันยาว
เดี๋ยวนี้ก็กลับไปเป็นเงินก้นถุงให้ลูกสาวทั้งหมดลูกลูกสาวกับลูกเขยทั้งหมด
มามามาคุกเข่าตรงนี้ มาคุกเข่านี่เออ เดี๋ยวป้ากับแม่ ให้กลับไปหกใช้
อ่า
เป็นร้อยเท่าพันเท่า
ให้กลับไปเป็นเงินก้นถุง
เดี๋ยวเอากลับคืนเลยเจอเลยดี
ให้ ให้ทั้งหมดเลย
คืนทั้งหมด
นะ เป็นร้อยเท่าพันเท่านะเออ ให้เฮงเฮงรวยรวยทำธุรกิจอะไรเจริญรุ่งเรือง
ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว
หนักนิดเบาหน่อยอภัยให้
ยืนยาวของแม่นำ รวยเหมือนใบหยก
ดีเดี๋ยวโต๊ะยังไป เดี๋ยวไปที่งาน
เออไปที่งาน
เดี๋ยวถือเซฟไปด้วยเพราะว่ามี
อ๋ออ๋อมีกระโปรงไปด้วยใช่ไหม
มีกระโปรงไปด้วยค่ะ
อ๋ออ๋อ โอเค ค่ะ เอ้ยเลิกเราไปโรงแรมกี่โมง
ก็
แต่แต่เรา
เอาน้ำไหม
เออ
แต่ก็มีงาน
เออ ถ่ายรูปกับอาม่าอาม่า
ให้ไหนนะเป่าสาวนั่งข้างล่างได้
นั่งนั่งนั่ง
ไม่เป็นไรนะ
เออนั่งข้างหน้าเลยเออ
ป้าไปที่เดิมเลยนั่งข้างหน้านั่งที่เดิม
ขายสวยแล้ว เบอร์ทุกลูก
นั่นน่ะดีโกเบอร์
ขึ้นมาหน่อยนิดนึง
นั่งเลยครับ
ก็จะดูแน่นๆเลย พร้อมนะคะ หนึ่งสอง
เออแบบ
ยิ้มไปตามไม่มีกันไหม
เออ
โอเคค่ะ
เออต้องมีการโชว์มากๆนะคะขอบคุณนะคะเป็นนะคะ
มามาอย่างเด็กๆแล้วเราก็ไม่สบายใจ ไม่สบายใจอ่ะเขาบอกเขามากับพี่สาว มากันแค่
มาพี่สาว
เออว้าว เราไม่สบายใจอ่ะแล้วก็บอกลูกสาวว่าลูกสาว
สบายไหล
มันไม่มี
ค่ะ
เออ
ค่ะ อาม่า หนูก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะครอบครัวหนูนะคะขอบคุณน้องมากๆนะคะ
แล้วก็
มาเป็นเกียรติให้ ลูกสาว ค่ะ
ขอบคุณมากที่ที่บ้านของแดนน่ารักมาก
แล้วที่บ้านแบบทำอะไรแบบก็ง่ายๆอะค่ะเพราะว่าแบบพิถีพิถันมากเลยแต่บางอย่างมันก็ละเลยไม่ได้ก็ต้องมีนิดนึง
สวัสดีด้วยค่ะเจ๊จิ๋ว นี่อันนี้อันนี้พี่สาว
นี่พี่สาวอยู่งาน
อันนี้พี่สวัสดีก่อนค่ะจิ๋ว
อายอาย
อันนี้อันนี้ก็ลูกสาวไง
ค่ะ
ลูกสาวคนนี้คนที่สาม
อ๋อ
เออเออเป็นคนที่สาม ลูกสี่คน
อ๋อลูกสี่คนเลย
ลูกสาวสามคนลูกชายคนหนึ่ง
เย่
เรียบร้อยใช่ไหมของแดนอ่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เจอกันที่บ้าน
ให้พ่อจูงขึ้นรถ
ใช่
เออพ่อจูงขึ้นรถพ่อจูงขึ้นรถแล้วก็มี
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา
ด้วย กล้วยด้วยหนึ่งอ่ะ
มาเอาพระ
รองเท้ายังไง
กล้วยทิมอ่ะ
เราไม่เอาออกไปใช่ไหมคะ
มามาจะมาเก็บสินสอดไปก่อนก็ได้เพราะว่าพาของเดี๋ยวนี้มาเอาไปให้ที่ที่เขาใช้
ได้ได้
ให้เขาไปใส่ให้ให้มาใส่ถุง
เออ
ต้องต้องใช้ผ้า
เอาน้ำทับทิมใส่ถ้วยถ้วยหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวให้ป้าจูงมือขึ้นรถค่ะแล้วเดี๋ยวก็เอาทับทิม
พูดไม่ได้ทับทิมมาหน่อย
ตอนที่รถออกไปแล้ว
อ๋อได้
ได้เลย
นะ และถ้ามีต่างหูก็ใส่บนรถค่ะ
อยู่ในกระเป๋าอยู่ใน แต่เดี๋ยวใส่รองเท้า
ห้ามใส่ออกจากบ้าน
รุ่นรุ่นรุ่นนี้หนูก็ไปทำพิธีตึง
เรารุ่นนี้เรารุ่นนี้
โอ้โหรุ่นนี้ไม่คิดจะมีแฟนแล้วนะรุ่นนี้
วายนะกู
อุ้ย ไม่ต้องเตี้ย มีเด็กผู้ชายมาชอบเลยเวลาไปเที่ยวไหนก็ตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
มา
ลุงมีแววอ่างคนใช่ปะ ลืมใช่ไหม
ทิม เอาทับทิมปนี้บัวมา
อ๋อได้ได้
เอาก้านทับทิมอยู่
มีไหม
เขาไปเอาอยู่แป๊บ
เออ
ขี่ไป อ่าขี่ไปเอาอยู่แป๊บเดียวก้านทับทิมอ่ะ
อ๋อการนาทีไปเอาอยู่ค่ะ
เอาเอาก้านเดียว
อะไรลูกจะถือผ้าไหม
จะให้รถเจ้าสาวที่ไหนคะ
ตรงนี้
ให้ทางหน้าบ้าน
เออ
งั้นก็ต้องรถขยับ จะให้รถเจ้าบ่าวอ่ะถอยมาทางนี้
อ๋อถอยมาเนี่ย
เพื่อเจ้าสาวขึ้นทางนี้
อ๋อ
อ๋องั้นได้
ไปจอดข้างๆนี่ก่อนก็ได้
เออเออ
ที่แรกไม่ให้มาจอดตรงนี้เลย
ต้องขยับมาจอด
ไม่ใช่รถคันนี้ไปจอดตรงข้างๆข้างนอกก่อนไม่ใช่รถเจ้าสาวนะไม่ใช่
อ๋อแล้วแป้นไปจอดข้างนอกก่อน
เออ
อุ้ย
ไม่เป็นไรหรอก
เอาเอาเอา
ต้องรอ
ยังไม่ได้เออเราก็พิมพ์อยู่แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวรองเท้า
เออไม่เกี่ยวกับวิน วินเดินตามไม่เฉย จูงกันออกไปได้ เดี๋ยวป้าก็ต้องจูงขึ้นรถไปส่ง
เดี๋ยวพี่ต้องถอยมาอยู่นี้มั้ย
ใช่ใช่อ่ะรถรถรถคันนั้นรับเจ้าสาวมาถอยเขา
ม้าถอยไปทางเดินไปทางนู้นเลยให้ป้าจูงแนนเนี่ยเดินไปทางนู้น
เออรู้เลยป่ะ
ม้าเฉย
ไม่ใช่ออกทางนี้มันต้องให้แม่นีขวางกีดขวาง
ๆเออรู้แล้วออกออกทางนี้แหละแต่ว่าไปขึ้นทางนู้น
เออ
จูงไปใส่ ขึ้นรถทางโน้นนะ
เอารอนั่นอยู่
รอทับทิมอยู่
ทับทิมก่อน
รอกั้นทับทิมเป็น
นี่ก็ไปสตาร์ทรถรอป่ะ
อืมอ่ะเดี๋ยวป้าไปรถก่อน
แล้วก็สตาร์ทรถรอเอาลูกไปด้วย
เออไปไว้ไว้บนรถไว้ท้ายรถก็ได้
น่ารัก ไม่พูด วันนี้ตื่นเต้นคนเยอะหรือเปล่า
ลูกกี่คนคะ จะเป็น
อ๋อไม่ ตอนนี้ไม่มี ลูกเพิ่งนะไม่อยู่ไม่อยู่แล้ว
อ๋อเหรอคะ
ไม่แข็งแรงลูกก็ไม่แข็งแรง อยู่หกปี ดูแลหกปี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้มาใหม่
มันหนักแน่
มาอยู่กับหลวงปู่ไหม จับมือป้า
ย่างไปบ่
กระเป๋า
ขี่รถไป
ขี่มอเตอร์ไซค์บ่
เออเอาที่ไหน
บ้านนู่นเลย
ว่า
บ้านทับทิมบ่มีเด้อแถวนี้มีแต่บ้าน สมุนไพรบ้านจักรยานนั่นดิ
อ๋อ
เออ
ตอนนี้เตรียมเตรียมเลยใช่ไหม
ขอเข้าไปเลย
ไหวเนาะ
อะไรด้วย
ไปจัดทับทิมที่ไหนอะ
จักรยาน
ดีนะเขาไม่เอารองเท้าไปซ่อน
โอ้ รองเท้าไม่เจอไม่ต้องอีก
มีมีใช่ไหม
มาแล้วมา
มี อุ้ยเวลาเจ้าบ่าวเดินขึ้นไปรับเจ้าสาวเนี่ยเขาขโมยรองเท้า
ใช่ใช่
พี่ฝันก็ขโมยรองเท้าวินอ่ะ
ช้าไปแล้ว
ช้าไปแล้ว
มาเร็วด้วย เอาไว้ไว้ในนั้นเลยลูกเอาไว้ในนั้นเออไว้ใน เออเดี๋ยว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 ยังไม่ลงตอนนี้
เอาขึ้นรถ
เอาพาขึ้นรถก่อนเออเออเอาอาถือไปด้วยอาถืออาถือไปด้วย
ช้าช้า
เดินช้าช้า
โอ้นี่เจ้าสาว
ขอยืมรองเท้าแป๊บนึง
เดินช้าๆหน่อยก็ได้
วินนั่งข้างนู้นวินนั่งข้างนู้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ผมน้ำมันต์ผม
ผมนี่แหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตาอยู่ตรงกลาง
อ่ะอ่ะเจ้าบ่าวตัดแป๊บนึงชิมนิดนึงนะ ไม่รวย
แนนหันมาหน่อยค่ะ
ขยับนิดนึงขยับ
ไม่มีใครนั่งอยู่
ป้าผมป้าผมเดี๋ยวเดี๋ยว
ป้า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 
แล้วก็จับป้า
ป้าเดี๋ยว
เดี๋ยวให้รถเขาขับเคลื่อนออกไปแล้วป้า เออนี่ใครขับ ไปเลยขึ้นรถเลย ขึ้นรถเลย ขึ้นรถเลย เออเดี๋ยวรถขับเคลื่อนออกไปแล้วป้า แล้วก็ให้พรเขา ไปเดี๋ยวไปเจอกันตอนบ่าย
ไปแล้วครับ รับตัวเจ้าสาวไปแล้ว ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ